ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ว่างู สัตว์เลื้อยคลานที่เรามักจะเห็นในข่าว หรือเจอตามธรรมชาติเนี่ย จะมีความลับบางอย่างที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่างแรกเลย งูเนี่ยไม่มีเปลือกตานะครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ว่าเราไม่สามารถกระพริบตาได้เลย เพราะงั้นเวลาเราเห็นงู มันจะดูเหมือนจ้องเราอยู่ตลอดเวลา แต่จริง ๆ แล้วพวกมันมีเกล็ดใส ๆ คลุมดวงตาไว้เพื่อปกป้อง และพวกมันก็ไม่จำเป็นต้องกระพริบตาเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเราเลยล่ะครับ แล้วพวกมันรู้ได้ไงว่ามีเหยื่ออยู่ใกล้ ๆ งูใช้ลิ้นสองแฉกของมันนี่แหละครับ ในการชิมอากาศ เจ้าลิ้นนี่จะรับโมเลกุลกลิ่นต่างๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศ แล้วส่งข้อมูลไปยังอวัยวะพิเศษที่อยู่ในปาก ทำให้มันสามารถสร้างแผนที่กลิ่นรอบตัว และรู้ตำแหน่งของเหยื่อหรือผู้ล่าได้อย่างแม่นยำมากๆ ครับ สุดท้ายการลอกคราบของงูไม่ได้มีแค่ความหมายว่ามันกำลังเติบโตเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นวิธีที่งูใช้กำจัดปรสิตที่เกาะอยู่บนตัว และช่วยซ่อมแซมผิวหนังที่เสียหายอีกด้วย การลอกคราบแต่ละครั้งจึงเหมือนการ refresh ผิวใหม่ให้แข็งแรงพร้อมผจญภัยในโลกกว้างต่อไป จริง ๆ แล้วงูส่วนใหญ่ไม่ได้ดุร้ายอย่างที่เราคิดนะครับ และพวกมันก็มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในระบบนิเวศของเราด้วย ลองสังเกตธรรมชาติรอบ ๆ ตัวเราดูนะครับ ยังมีเรื่องน่ารู้ซ่อนอยู่อีกเพียบเลยล่ะครับ
และนี่คือดินแดนแห่งชีวิต อยากให้นำเรื่องอะไรมาเล่า คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ